หมดปัญหาเรื่องถังพลาสติกนะคะ มีรอยแตกร้าวนะคะ บางกรอบนะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่น New Design ใหม่ล่าสุดนะคะ ตัวถังนะคะ Built-in นะคะ นี่ค่ะ ตัวตะกร้า Built-in ลงไปใน ในตัวถังเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ในส่วนของหูแขวนนะคะ ก็จะ built ด้านในนะคะ นี่ค่ะ มีล้อลากนะ ระบบการปั่นนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ว่าปั่นเร็วแล้วก็แรงน้ำเนี่ยสามารถกระจายลงไปถึงข้างล่างได้อย่างเร็วนะคะ ตรงนี้ นี่ค่ะ ตัวถังที่เป็นสแตนเลสนะคะ ลองดูนะ นี่ค่ะ เป็นงานสแตนเลสหมดนะคะ มีความหนาพิเศษเพิ่มขึ้นนะคะ รุ่นที่โชว์ตัวนี้นะคะ เป็นตัวพรีเมียมตัวนี้เนี่ย เป็นสีดำนะคะ สแตนเลสเคลือบนะคะ มีช่องปล่อยน้ำทิ้ง นี่ค่ะ แล้วก็ มีล้อลากนะคะ งานเกรดพรีเมียมอย่างนี้นะคะ ชุดนี้นะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อได้นะคะ ที่ Overclean นะคะ at O V C L E A N New Design ใหม่ล่าสุดเลยค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ จะมาพามาดูตัวไม้นะคะ รุ่น New Design เหมือนกัน ขอบคุณค่ะ ดูวิธีการปั่นนะคะ ของรุ่น New Design นะคะ แค่ ปลดตัวก้านโยกตรงนี้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำกับน้ำยาตรงนี้นะ แล้วก็ดึงให้สุด แล้วก็กดลงไป ดึงให้สุด แล้วก็กดลงไป มาดูรุ่นไม้นะคะ ของชุด New Design รุ่นใหม่ล่าสุดรุ่นนี้นะคะ นี่ค่ะ ตัวด้ามนะคะ จะมีอยู่สามส่วนนะคะ ดูวิธีการปั่นนะคะ ของรุ่น New Design นะคะ แค่ ปลดตัวก้านโยกตรงนี้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำกับน้ำยาตรงนี้นะ แล้วก็ดึงให้สุด แล้วก็กดลงไป ดึงให้สุด แล้วก็กดลงไป วิธีการปั่นของรุ่น New Design นะคะ ด้วยความที่ตัวด้ามเขาเป็นตัวด้ามพรีเมียมนะคะ เวลาเราจะปลดนะคะ ตรงนี้ก็คือปลดอย่างนี้ แล้วก็กดลงไปใส่น้ำกับน้ำยาตรงนี้นะคะ ดึงให้สุดแล้วกดลงไป นี่ค่ะ ความแรงความเร็วจะอยู่กับตรงนี้นะคะ ตัวตะกร้านะคะ ที่มี built-in นะคะ ติดพร้อมกับตัวถังไปเลย นี่ค่ะ กด ดึงให้สุดแล้วก็กดนะคะ ดึงให้สุดแล้วก็กด นะคะ วิธีการใช้งานแบบง่ายๆนะคะ ของรุ่นนี้ ใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้นะคะ ที่ ไลน์ ไอ ดี นะคะ at overclean O V R C L E A N overclean ค่ะ ขอบคุณค่ะ